ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละสาธุเจริญพร
สาธุนะครับ วิชาสรรพวิชาต่างๆมาแล้วเนี่ย แล้วพระอาจารย์ตู่มาเริ่มสร้างวัตถุมงคลเมื่อไหร่ฮะ
สร้างวัตถุมงคล สร้างวัตถุมงคลอาตมาน่าจะสร้าง น่าจะช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดนะโยมนะน่าจะสี่เจ็ด
ทำไมถึงสร้าง
ทำไมถึงสร้าง
อ่า
เวลาโยมเวลาเราเรียนมานี่ปุ๊บมันมันมัน
ร้อนเนี่ยร้อน
มันมันก็อยากจะรู้อะเนาะว่าเป็นยังไง
อ๋อ ฮะ
นะครับก็เลยมาทำตะกรุด
อ๋อ ครับ
ตะกรุดคือสร้างครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตะกรุดเพียสงครามของสายกุญแจไสยศาสตร์นี่แหละ
เหรอฮะ
สายจันทุมนี่แหละ
อ๋อ
ตะกรุดเพียสงคราม
เหรอฮะ
เพราะว่าได้
สร้างสร้างกี่ดอกฮะตอนนั้น
ช่วงนั้น รู้สึกเก้าสิบเก้าดอกอะโยม
ยากไหมฮะการสร้างตะกรุด
ก็
ชุดแรกเนี่ย
ก็ ใช้ได้นะครับก็มีสูตรมีอะไรลงตัวลงโนโมมั่งตัวลงอะมั่งอะไรมั่งเขาก็จะมีตัวลงของเขา
อืม อ๋อฮะ อ๋อแล้วไอ้ชุดเนี่ยชุดแรกที่ที่ได้ทำกันเนี่ยไอ้ ศิษย์ประมาณแถวไหนได้ไปศิษย์ละแวกนี้หรือว่าคนต่างพื้นที่ฮะ
สมัยก่อนที่อาตมาทำแรกๆเนี่ย ที่เนี่ย
ครับ
ที่วัดอาตมาเนี่ยก็มีสำนักเรียน
ครับ
สมัยก่อนสำนักเรียนเนี่ย ก็จะมีพวกเนนมาเรียนกันเยอะ
อ๋อ
อ่าเนนมาเรียนเยอะปุ๊บเนี่ยบางที เนนเรียนจบไปเขาก็ศึกจบม หกไปก็ไปศึกศึกไปบางทีเขาก็ไปสอบต่อสอบมหาลัยต่อ
อ่า
บางทีเราก็แจกให้เขาไป
อ๋อแจกธรรมดาเฉยๆเนี่ยเลยไม่ได้มาคิดมูลค่าอะไรเลยเหรอ
อ่าอ่าให้เขาไปมั่ง อ่าอ่าก็ให้เขาไปมั่งแล้วก็บางคนถ้า
อืม
คุยรู้สึกถูกคอก็ให้ไปมั่งในสมัยนั้นนะครับนะก็ก็ถือว่าเราเราทำมาแบบ
อ๋อ แล้วมีกลับมา บอกกราบเรียนท่านไหมว่า ไปใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นประสบการณ์อะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ก็มีนะครับมีบางคนเขาก็มาเล่ากัน
เหรอครับ
ว่าที่โยมเขาเล่ากันนะที่เขาไปใช้กันแล้วก็บางคนบอกว่า
อ่า
แคล้วคลาดมั่งก็มีคงกระพันมั่งก็มีก็
ครับ อ๋อ
มีครับก็มี
เห็นว่าท่านก็เรียนฝังเข็มเข็มทองขนองฤทธิ์เนี่ยฮะเป็นไงฮะ
เข็มทองอนงฤทธิ์นี่ผมเรียนกับพระอาจารย์เจต
อาจารย์เจต
อ่าพระอาจารย์เจตเนี่ยท่านท่านเป็นคนหุบกรรม
อ่าฮะ
ท่านเป็นคนหุบกรรมก็คือสายหลวงปู่พิมพ์อะไร
ครับ
รู้สึกพระรู้สึกพระอาจารย์เจตเนี่ยท่าน อยู่วัดหนองหินท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์เกิ่น
อืม ครับ
อาจารย์เกิ่นนี่รู้สึกว่าจะอยู่กับหลวงปู่พิมพ์มาลัย ตั้งแต่วัดตโนดหลวง
โอ้
อ่า
เพชร เมืองเมืองเพชรนู่นน่ะ
เมืองเพชร
อ่า
ใช่อยู่กับหลวงพ่อรู้สึกหลวงปู่พิมพ์มาลัยกับหลวงพ่อทองสุขนี่เป็นญาติกันนะครับ
เหรอฮะ
ครับเป็นญาติกันนะครับ
อ๋อ
ที่ผมฟังมานะแล้วก็ อาจารย์เจตเนี่ยท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์เกิ่น หลังจากหลวงปู่พิมพ์
อืม
ยังหลังจากหลวงปู่พิมพ์มาลัยท่านมรณภาพแล้วเนี่ย อาจารย์เกิ่นท่านก็สึกมาครับ
อ๋อ
อ่าแต่ อาจารย์เกิ่น ท่านได้ เคยพูดกับท่านพ่อของอาจารย์เจตไว้ว่าท่านถ้าลูกชายอยากได้จะสอนให้
อ๋อเหรอฮะ
อ่าแล้วก็ รู้สึกว่า
ก็เลยได้ถ่ายทอดไว้
ได้ถ่ายทอดไปกับอาจารย์เจต
อืม
อาตมาก็ไปขอท่านเรียนมาอีกทีนึง
เหรอฮะและปัจจุบันนี้ยังฝังอยู่ไหมฮะ
ฝังอยู่ครับ
เหรอครับ
ก็ฝังอยู่ยังฝังอยู่คือส่วนส่วนส่วนมากจะฝังเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นจริงๆเขาจะฝังอังคารพฤหัสเสาร์นะ
อ๋อ
ที่
วันแข็ง
ที่ อ่าวันแข็ง
อ่า
คือ แต่แต่สำหรับอาตมาเองเนี่ยก็คือส่วนมากจะฝังอ่ะ คือถ้าเราอยู่อะไรอย่างเนี้ย ไม่ตรงกับวันพระเราก็จะฝังให้
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีใครฝังแล้วใช่ไหมไอ้วิชานี้ก็ไม่ค่อยมีคุ
อาจารย์เจก็ยังฝังอยู่นะครับ
อ๋ออาจารย์เจตท่านนี้ก็ยังฝังอยู่
ก็ยังฝังอยู่อาตมาก็ฝัง
แต่โดยทั่วๆไปแล้วก็ไม่มีใครทำแล้วด้วยนะวิชาอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมฮะพอทราบไหมฮะ
ก็อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่า
แต่ก็ผมผมเรียนศึกษามาจากท่านอาจารย์เจต
อืม อ๋อ
ก็จะทางนั้น
ก็มีมีมาฮะเพราะว่าเห็นว่าเป็น วิชาโบราณโบราณด้วย
วิชาโบราณโบราณเพราะว่าหลวงปู่พิมพ์อะไรเข็มเขาเป็นเข็มเป็นนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
รู้สึกเข็มก็เป็นเข็มเป็นเข็มที่ ที่เรื่องเล่ากันเขาบอกว่าเข็มมันเตือนภัยได้อะไรได้
มันวิ่ง อืม
เวลาบางคนที่ฝังไปเนี่ย บางคน
เห็นมีมี
เขาบอกหลับ ฮะ
มี
หลับในแล้วมันเวลาที่ขับขับรถอยู่มันหลับมันกระตุกแล้วมันฟื้น
อ๋อมันมันกระตุกเลยฮะ อ๋อ
ที่เขาเล่าให้ฟังนะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ฮะ
มันหลับหลับในอยู่เนี่ยขับรถอะ
อ่า
แล้วเข็มมันอยู่ดีมันแป๊บขึ้นมามันถึงได้สติว่าตัวเอง
มีข้อห้ามด้วยในการไอ้นี่
ข้อข้อห้ามนี้ก็ตามที่เขียนไว้
อ๋อ ห้าข้อใช่ไหมฮะ
ครับคือปกติการฝังเข็มเนี่ยหรือการสักเนี่ยเฟกเข็มเนี่ย
อ่า
เขาเหมือนให้เราภาวนาพุทโธ
ครับ
ก็เหมือนกันเป็นผมพระอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นกุศโลบายให้คนรู้จักภาวนามากกว่า
ครับใช่ใช่
นะครับ
อืม
เมื่อเราภาวนาบ่อยๆเนี่ย เวลาพักพุทโธเนี่ย
จิตตั้งมั่น
เราภาวนา
นะ
บ่อยๆเนี่ยอาตมาว่ามันเป็นคุณพระพอคุณพระเนี่ยเรามีคุณพระบ่อยๆเนี่ยการจะทำบาปเราก็ไม่กล้าทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ ครับ
มันเป็นการเหมือนการสอนอะแต่คนโบราณ
อืม
เขาเป็นกุศโลบายว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะว่าคุณต้องภาวนาพุทโธจะเป็นการ
ครับ
จริงๆอะเขาอยากให้ภาวนามากกว่า
อ๋อ
อ่า
ฮะ
ครับ
ก็เห็นว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านพระอาจารย์ตู่นี่ก็มีทั่วทั่วทั่วไปเขาทราบข่าวกันยังไงครับ
ก็มี ส่วนมากจะเป็นปากต่อปากนะโยมเนาะ
อ๋อ ยังทำอยู่ตอนนี้ก็มีเข็มทองแล้วก็มีการสักสักนี้ก็ไม่ไม่ได้สักเองให้ลูกศิษย์สัก
อาตมาไม่ได้สักเองครับลูกศิษย์สัก
ให้ลูกศิษย์สักแล้วก็ ท่านก็ลงให้ใช่ไหมฮะ
ถ้าผมเป็นคนกำกับให้ที
อ๋อ นะฮะ
เป็นคนกำกับให้ที
ก็มีโหเห็นผมมานั่งนี่ก็มี มารอคิวกันอยู่เยอะอยู่อยู่เหมือนกันนะอาจารย์
ก็
นะฮะ
ก็พอได้อยู่ครับ
อ่า อันนี้ย้อนกลับไปถามถึงวัตถุมงคลนะอาจารย์
ครับ
วัตถุมงคลเนี่ยครั้งแรกก็เป็นตะกรุดใช่ไหม
เป็นตะกรุด
แล้วที่ อาจารย์ออกเหรียญรุ่นแรกยังเนี่ย มีใครมาขออนุญาตยังเนี่ย
<laughs> ยังยังยัง ยังยังไม่ได้ออกเลยรุ่นแรกเลยครับก็คือทำก็จะทำเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกมากกว่า
<laughs> เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ
รุ่นแรกแล้วก็ล็อกเก็ตรุ่นสอง
อ๋อ
ครับล็อกเก็ตรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสอง
เหรอฮะ
ครับ
เห็นมีพวกหุ่นพยนต์ด้วย
มีเอาหุ่นหุ่นหุ่นพยนต์นี่
หุ่นพยนต์นี่ไปเรียนจากไหนมาฮะ
หุ่นพยนต์เนี่ยอาตมา คือ ได้ตำรามีโยมก็ถวายให้มาเขาบอกเป็นตำราหลวงปู่สุขแต่อาตมาก็เอาหลายๆอย่างที่อาตมาได้ร่ำเรียนมาผสมไปด้วย
เหรอฮะ อืม
อ่ามัน
เหรอฮะ
ครับหุ่นพยนต์ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะนะ
ปลูกยากไหมฮะ
ก็ใช้ได้อยู่นะครับ
เหรอฮะอืม
ครับถ้าเราอธิษฐานจิตไปแล้วคืออาตมาทำของแต่ละอย่างก็หมายถึงว่า เราเราตัวเราต้องมั่นใจก่อน
อ่าถึงถึงได้ทำถึงได้เอาไปให้ใช้อะไรเงี้ยเหรอฮะ
เราถึงจะให้เขาไป ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
คือถ้าเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยอาตมาอยากจะให้ถามลูกศิษย์มากกว่า
ครับ
คือเราก็ไม่อยากจะเป็นคนที่พูดเองว่า <laughs> ยังไง
ของมันดีแล้วก็ยัดเยียดให้ลูกศิษย์อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นพูดอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องมั่นใจแล้วว่า
อ่า อ่าใช่
ของของเราดีจริงอืม
ใช่แล้วประสบการณ์ก็อยากให้ลูกศิษย์เขาเป็นคนพูดว่าเขาไปเจอมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ
ครับ
เห็นว่านอกจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์ก็ไปเรียนพวกไอ้โหราศาสตร์หมายถึงว่าดูฤกษ์ยามดูอะไรด้วย
เรียนครับเรียนอยู่สมาคมโหร
เหรอฮะ
นานาชาติ เรียนสมาคมโหรนานาชาติด้วย
โอ้ตั้งใจเรียนขนาดนั้นเลยอะนะ
ชอบ ชอบอะโยม
<laughs> ไปเรียนหลายอย่างเลยอะ
ชอบครับชอบชอบ
เออเหรอฮะ
เรียน
อ๋อแล้วคือเราไม่รู้ใช่ไหมเราเราเสกได้เราอะไรได้แต่ว่าถ้าเลิกยามเรามันผิดพลาดเนี่ยมันก็ไม่เข้มขลังใช่ไหมฮะ
อาตมาจะเสกของเสกอะไรเนี่ยเมื่อเราเรียนมาบางทีเราก็ดูบ้างแต่ถ้า
อ่า
มันไม่มีเวลาดูก็อธิษฐานเลยเลยเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ครับครับอืม
ครับ ก็มันถ้ามันศักดิ์สิทธิ์ก็ศักดิ์สิทธิ์ในคุณความดีเนาะโยมเนาะ
ครับครับอืม
นะครับศักดิ์สิทธิ์ในคุณความดี
ก็ได้บารมีครูบาอาจารย์ท่าน
อ่าบารมีครูบาอาจารย์คุณพระนะครับ
ปฏิใช่ไหมฮะครับ
แล้วการการจะสักไป หรือการจะ ฝังเข็มไปหรือวัตถุมงคลไปมันก็ต้องมีข้อห้ามอย่างที่โยมพูดอ่ะ
ครับ
ก็ต้องมีศีลห้า
อ่า
นะครับ คือ ถ้าเอาของเอาของดีไปแล้วเราไม่มีข้อห้ามเลยก็ไม่จะเอาไปทำไมหรือจะสักไปทำไม
เออ ใช่
การสักไปมันก็ต้องมีข้อถือปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
เมื่อก่อนผมได้ยินว่าไอ้เอ่อสักแล้วถือของแล้วเนี่ยไม่ให้ถุยน้ำลายลงในที่น้ำที่สกปรกในโถส้วมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ถ้าการสักอาตมาไม่ห้ามนะครับตรงนี้เพราะว่าอาตมาคิดว่า
ไม่ห้ามใช่ไหมอืม
เรื่องการกิน
บางทีมันมันเผลอ
เรื่องการกินอาตมาก็ไม่ห้ามนะครับ
<laughs> เหรอฮะ
ไม่ได้ห้ามเพราะว่าคนอาตมาคิดอยู่
อ๋อ ไม่ห้ามกินฟักไม่ได้ห้าม
ไม่
อ่า
คนเราจะกินจะดีจะชั่วไม่ได้อยู่ที่การกินแต่อยู่ที่การกระทำ
อ๋อ
ให้ให้เรา เรากินแต่เราประพฤติดีทำดีผมอาตมาก็คิดว่ามันใช้ได้
ครับครับอืม
ครับ
นะฮะ แล้วกวนถามอีกนิดนะฮะเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ยออกมาแล้วกี่รุ่นฮะ
โอ้โห วัตถุมงคลก็ มันมันก็เราก็เราก็
ทำมันเรื่อยๆฮะหรือว่ามีมีแบบว่างานไหว้ครูออกอะไรเงี้ย
ทำเรื่อง อ่าไหว้ครูออกบ้างอะไรมั้งนอกจากบางรุ่นอย่างเนี้ยเราลูกศิษย์เขาอยากจะได้
นะฮะ อ่า
เราก็ถึงออก
มีล็อกเก็ตเนี่ยล็อกเก็ตรุ่นแรกนะฮะ
ล็อกเก็ตรุ่นแรก
มีมวลสารอะไรข้างข้างในอะไม่มีไม่ไม่ไม่มีอะไรอุดเหรอฮะ
ก็ ใช้คุณอักขระเลยครับ
อ๋อใช้อักขระเลยฮะ
เขียนอักขระเอา
อืม
แม้แต่รุ่นสองก็เขียนเอาเลย
เหรอฮะ
ครับไม่ได้อุด
อ๋อ
ครับใช้คุณอักขระ
นะฮะ
เพราะอักขระ อักขระ อักขระมันก็ดีในตัวนะครับอักขระหนึ่งอาตมาเคยได้ยินเขาบอกว่าอักขระหนึ่งตัวนี่เขาแบบเราห้อยพระหนึ่งองค์
เหรอฮะอ๋อ
เขาบอกคุณคนโบราณก็ถือว่าอักขระหนึ่งตัวเนี่ยเปรียบเหมือนพระหนึ่งองค์นะ
เหรอครับ
ครับ
อืม
ก็ใช้อักขระครับ
อ่า ก็อยู่ที่ความตั้งมั่นนะนะ
ก็ อยู่ที่ความตั้งมั่นครับ
อ่าอืม
แล้วก็นี่ก็เป็น ก็เป็นล็อกเก็ตรุ่นสองอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
รุ่นสองก็คือลูกศิษย์ทำมาให้
เยอะไหมฮะจำนวน
ประมาณสามร้อยมั้งครับ
อ๋อแค่สามร้อยเหรอผมนึกว่าหลาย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 ๆแบบอะไรเงี้ยอ๋อแค่สามร้อยเอง
ครับทั้งหมด หลายๆแบบ
ก็หมดนะลูกศิษย์ลูกหาที่มานี่ก็
เพราะว่าบาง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 ทีเราเราก็สร้างไม่เยอะอะไรเงี้ย
ครับสร้างมาเยอะนะฮะ
ก็หมายถึงว่าคนคนชอบอะครับคนชอบเขา
ครับ
เขามาขอให้เราทำเราก็ทำไป
งานไหว้ครูเมื่อไหร่ฮะพระอาจารย์
งานไหว้ครูส่วนมากอาตมาจะจัดอยู่ประมาณ ปลายพฤศจิ
พฤศจิกา
หรือต้นต้นธันวา
อ๋อ
ครับแต่ก็ไม่ได้จัดมาสองปีสองปีแล้วเนื่องจากเหตุการณ์โควิด ก็ไม่ได้จัดเพราะว่าเราก็
อืม ปีนี้ก็อาจจะอาจจะจัดใช่ไหม
ก็ต้องขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่ามันเริ่มดีขึ้นหรือยังถ้ามันดีขึ้นแล้วก็คงได้จัดอะไรเงี้ย
อืม ครับ นะฮะ
ครับ
ผมเห็นเข้าไปดูในใน Facebook อ่ะเห็นการลงทองนพเก้าเนี่ย
อ่าอันอันนี้อาตมาเรียนมาจากท่านอาจารย์มนัสศิวาภิรมย์
นะฮะ
ครับ
เรียนจากเอ่อเด่นด้านไหนกันเนี่ย
มัน มันเด่นทางตามตำราเขาบอกเนาะตามตำราเขาบอกว่าเด่นทางด้านคงกระพันแล้วก็แคล้วคลาดเมตตา
ครับ อ๋อ
แล้วก็ เมตตามหานิยมอะไรเนี่ย
นะฮะ
อ่า
คนก็มักนิยมมาลงกันใช่ไหม
ครับเป็นตำราตำราเดิมเป็นเขาบอกเป็นของหลวงปู่ทองวราโยธา
นะฮะ
แล้วพระครูพิชัยวัดคอกหมู
อ๋อ นะฮะ
วัดพระพระครูพิชัยท่านเคยอยู่ที่วัดเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านไปเรียนกับหลวงปู่ทองมา
อ๋อ
อ่าแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านอาจารย์มนัสก็เป็นศิษย์ของท่านท่านพระครูวิชัยท่านได้ถ่ายทอดให้อาตมาไว้
อืม อ๋อเหรอฮะท่านก็มีวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์
ก็
ประสบการณ์เนี่ยเขาเขาเขามามาเล่ากันเยอะไหมฮะอาจารย์
ก็ ก็ก็ ก็
ก็เดี๋ยวคงจะให้ลูกศิษย์เล่าให้ฟังนะเผื่อ
ก็ อ่าก็ต้องก็ต้องต้องต้องคุยกับลูกศิษย์นะครับเพราะว่าประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
ครับ
พระอาจารย์ตู่นะครับ
ครับเจริญพร
แห่งวัดคอกหมูพระอาจารย์ตู่วัฒนยโต
วัฒนยุโตครับ
วัฒนยุโตเหรอฮะอ๋อ ฮะ
วัฒนยุโตครับ
ก็ ขอกราบขอบพระคุณณที่นี้นะครับสาธุ
ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละสาธุเจริญพร
สาธุนะครับ